สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำสำเนียงท่อนดันสายในท่อนโซโล่ของเพลงเคยรักฉันบ้างไหมของ Loso นะครับสำหรับในเพลงนี้นะครับมันจะอยู่ในคีย์ของ D minor ครับ เราจะใช้ตำแหน่งเป็น D minor pentatonic นะครับตรงนี้ฮะนี่นะครับ เราจะใช้บล็อกตรงนี้ครับในลูกเล่นการดันสายเนี่ยท่อนขึ้นนะครับ มันจะเป็นวรรคตรงนี้ใช่ไหมครับในการดันสายแรกเนี่ยมันจะมีสำเนียงการค่อยๆดันไปถึงโน้ตนะครับแล้วเราจะเล่นสาย1ไปด้วยนะครับในโน้ตที่เราไปถึงแล้วก็คือโน้ตตัว D นั่นเอง นะครับ มันจะเป็นลูกนี้นั่นเองนะครับโดยในลูกนี้เนี่ยหลายคนที่ดันผิดนะครับมันก็คือการดันแล้วโน้ตมันไม่ไปเสมอกันกับโน้ตตัว D มันจะเป็น อย่างเงี้ยเป็นต้นคือดันไม่ถึงหรือว่าดันเลยก็จะเป็น อย่างเงี้ยคือดันเป๋ครับเขาเรียกว่าแบบดันไม่ตรงพีซนะครับแล้วก็สำเนียงไม่ได้แต่ว่าถ้าดันตรงแต่ว่าเล่นแข็งไปจะเป็น อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับรีบดันเกินไปนะครับไม่มีการแบบให้ตัวโน้ตมันรู้สึกแบบขอร้องวิงวอนอ้องวอนอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยต้องเป็นแบบ นะครับเป็นอย่างเงี้ยคือค่อยๆดันขึ้นไปให้ถึงพีซนะครับทวนนะครับ นะครับถ้านับนะครับหลายคนถ้านับงงเนี่ยตรงนี้เราจะดันสาย2ไป5ทีนะครับพอเสร็จจากทีที่5ปุ๊บสาย1จะดีด2เส้นนะครับ ส่วนวรรคต่อไปนะครับจะมาดันที่สาย3นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีการดัน1เสียงเต็มที่สาย3นะครับแล้วก็สาย1เนี่ยเราจะเกี่ยวสาย1ช่อง13ไว้นะครับ หลายคนที่เล่นผิดเนี่ยคือจะไม่มีการโยกนิ้วลงนะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผิดสำเนียงนะครับแต่ที่พี่เสกแต่งไว้คือมันจะมีการแบบโยกลงเฉพาะสาย3นะครับสาย1เนี่ยเราจะ ค้างนิ้วก้อยนะครับดีดเป็นโน้ตคู่สายไปเลย นะครับจะเป็นแบบนี้ส่วนตอนที่โยกลงมาเนี่ย จะมีการโหนโน้ตมานิดหนึ่ง นะครับก็เป็น จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะครับต่อไปเราจะเล่นเหมือนตำแหน่งกลับมาตำแหน่งแรก มันจะมีการเปลี่ยนค่าตัวโน้ตแล้วก็มีการนำโน้ตตัว A เข้ามาใช้ นะครับ ตรงนี้ก็มีเทคนิคคือการกิ้งนิ้ว หลายคนเล่นผิดคือเล่นทาบ โน้ตจะตีกันนะครับตรงนี้เราจะต้องกิ้งนิ้วให้ได้โน้ตเป็นตัว นะครับแต่มันจะเล่นค่อนข้างเร็วนิดหนึ่ง นะครับฝึกกิ้งนิ้ว จะได้ยินโน้ตชัดนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องดันให้ถึงพีทเหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็สำคัญ อันนี้ก็เล่นโน้ตเป็นตัวปกติแต่เราจะต้องดันถึงพีซก่อนแล้วสั่นสายนะครับ นะครับ นอกนั้นก็เป็นท่อน pentatonic ปกตินะครับอย่าลืมนะครับก็ลองฝึกดูลูกแรก นะครับลูกแรกตรงนี้แล้วก็ลูก2ลูก3ก็เป็นวรรคตรงนี้นะครับที่ให้ฝึก มันเป็นสำเนียงการดันสาย pentatonic เหมือนลูกฝึกปกตินะครับ ยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับการดันสายในเพลงเคยรักฉันบ้างไหมของ Loso นะครับผมลองฝึกสำเนียงการดันสายพีชให้ตรงดูครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ